สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้หัวข้อที่ หนึ่งจุดสอง เราจะไปเรียนรู้เรื่องขององค์ประกอบของระบบคอมพิวเตอร์กันค่ะ ว่าระบบคอมพิวเตอร์ที่เราใช้กันในชีวิตประจำวันเนี่ย มีกี่องค์ประกอบ และมีองค์ประกอบอะไรบ้าง แต่ละองค์ประกอบใช้ทำอะไร ไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ค่ะ โดยองค์ประกอบหลักของระบบคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ จะมีทั้งหมด ห้า หน่วยค่ะ นั่นก็คือหน่วยรับเข้า หน่วยประมวลผลกลาง หน่วยความจำหลัก หน่วยความจำรอง และหน่วยส่งออกค่ะ เราจะมาเรียนรู้กันนะคะว่าแต่ละหน่วยทำงานยังไง หน่วยรับข้อมูล Input Unit เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการรับข้อมูลจากอุปกรณ์ต่างๆ ส่งเข้าเครื่องคอมพิวเตอร์ เพื่อนำไปทำตามคำสั่งที่ต้องการ อุปกรณ์หน่วยรับเข้าที่มีในปัจจุบันนะคะ เช่น เมาส์ แป้นพิมพ์ เครื่องสแกนเนอร์ อุปกรณ์จับภาพ อุปกรณ์รับเสียง เป็นต้นค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นหน่วยประมวลผลกลางค่ะ Central Processing Unit หรือว่า ซี พี ยู ที่เรารู้จักกันค่ะ ซี พี ยู นะคะ เป็นอุปกรณ์ที่สำคัญของเครื่องคอมพิวเตอร์เลยค่ะ เพราะว่าจะช่วยควบคุมการทำงาน และประมวลผลข้อมูลที่ได้รับจากอุปกรณ์ต่างๆ ให้ได้ผลลัพธ์ตามที่เราต้องการค่ะ และต่อไปนะคะ คือหน่วยความจำหลักค่ะ หรือที่เราเรียกว่า Main Memory ค่ะ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้จัดเก็บข้อมูลและก็โปรแกรมคำสั่งต่างๆ ค่ะ ในขณะที่เครื่องคอมพิวเตอร์ของเราเปิดใช้งานอยู่เท่านั้นนะคะ แต่ว่าถ้าหากเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราปิด จะทำให้ข้อมูลนั้นหายไปเลยค่ะ หน่วยความจำหลักทำงานควบคุมไปกับหน่วยความประมวลผลกลาง ซี พี ยู ค่ะ ซึ่งจะช่วยให้เครื่องคอมพิวเตอร์ทำงานได้เร็วขึ้น ซึ่งจะแบ่งออกเป็น สอง ประเภทก็คือ หน่วยความจำแรม และหน่วยความจำรอมค่ะ มีหน่วยความจำหลักแล้ว มารู้จักหน่วยความจำรองกันบ้างค่ะ หรือที่เราเรียกว่า secondary storage ค่ะ เป็นอุปกรณ์สำหรับจัดเก็บข้อมูล และโปรแกรมที่ใช้ในระบบคอมพิวเตอร์อย่างถาวรค่ะ ผู้ใช้สามารถเรียกข้อมูลและโปรแกรมมาใช้ภายหลังได้ แม้จะปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ ข้อมูล แต่ว่าโปรแกรมที่เราเก็บไว้จะไม่สูญหายค่ะ อุปกรณ์หน่วยความจำรองที่มีในปัจจุบัน อย่างเช่น hard disk หรือว่า optical disk ค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ หน่วยส่งออก Output Unit ค่ะ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้แสดงผลข้อมูลที่ผ่านการประมวลผลทั้งหมดที่ผู้ใช้สามารถเข้าใจได้ค่ะ เป็นทั้งภาพ เสียง สี แสง หรือตัวอักษร แม้กระทั่งรูปภาพค่ะ อุปกรณ์หน่วยแสดงผลนี้มีมากมายในปัจจุบัน เช่น จอภาพ ลำโพง หรือแม้กระทั่งเครื่องพิมพ์ค่ะ ทีนี้ทุกคนรู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าองค์ประกอบของคอมพิวเตอร์ คือช่วยให้คอมพิวเตอร์ทำงานเป็นระบบ โดยมีหน่วยรับข้อมูล หน่วยความจำรอง หน่วยประมวลผล แม้กระทั่งหน่วยความจำหลัก ซึ่งนำไปที่หน่วยแสดงผลค่ะ จะทำให้การทำงานร่วมกันของคอมพิวเตอร์ได้ผลลัพธ์ตามที่ผู้ใช้ต้องการค่ะ เข้าใจง่ายมากเลยใช่ไหมคะ อย่าลืมไปทบทวนแล้วก็ทำแบบฝึกหัดท้ายบทให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบบทเรียนเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ